ก็ท่านก็โชคดีแล้วกันครับ ถ้าท่านลาออกก่อน ผมเชื่อว่าศาลก็จะจำหน่ายคดี ท่านก็จะปลอดภัย แต่ถ้าท่านไม่ลาออกในวันเกิด ก็ยังมีเวลาอีกเจ็ดวันก่อนถึง ยี่สิบเก้า นะครับ ยังมีเวลาตัดสินใจได้ แต่ผมแนะนำแบบ คนที่มาศาลรัฐธรรมนูญทั้งที่เป็นผู้ร้องผู้ถูกร้องผู้แก้ต่างเนี่ย ผม มองว่าศาลท่านให้ความยุติธรรมตามหลักนิติธรรมแน่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณแพทองธารเชื่อมั่นในข้อมูลก็อยู่ต่อ ก็รอศาลวินิจฉัยนะครับ แต่ผมเชื่อว่าผลจะออกมาแบบ คดีของอดีตนายก ที่ผ่านผ่านมา เพราะว่า ผมเป็นผู้มีส่วนร่วมในการยื่นตั้งแต่คุณสมัครสุนทรเวชคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรคุณเศรษฐาทวีสินสามคดีรวมกันยังความหนักเบาเนี่ยน้อยกว่าคดีคุณแพทองธาร มัดรวมกัน ผมไม่อยากบอกว่าเกินครึ่ง เพราะฉะนั้นคดีของคุณแพทองธารเนี่ยหนักมากนะครับ ผมแนะนำอย่างเดียวเลยวันเกิดนะครับ ขอให้ลาออก